วันนี้เรามาอยู่กันที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานค่ะ สวัสดีค่ะ น้องชื่ออะไรแล้วก็มาจากคณะอะไรคะ
ค่ะ ชื่อพันธ์นะคะ มาจากคณะวิศวกรรมอาหารและหลังการเก็บเกี่ยวค่ะ เพราะว่าหนูชอบเกี่ยวกับทางด้านอาหารค่ะ แล้วก็เป็นมหาวิทยาลัยที่ใกล้บ้านค่ะ หนูไม่ต้องเดินทางไปเรียนไกลด้วยค่ะ สาขาหนูนะคะก็จะเน้นผลิตผู้ประกอบการทางด้านอาหารค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการแปรรูปในโรงงาน แล้วก็เป็นวิศวกรโรงงานค่ะ และสำหรับทางที่หนูเรียนนะคะก็คือวิศวะค่ะ มีพื้นที่ที่สามารถทำให้เราลงพื้นที่จริงได้ประกอบพื้นฐานทางวิศวะได้ค่ะ และส่วนสาขาที่หนูเรียนนะคะ คือสาขาวิศวกรรมอาหารค่ะ หนูได้ไปลงพื้นที่จริงกับอาจารย์ในการทำอย.ศึกษากระบวนการทำแปลนต่างๆค่ะ ซึ่งอันนี้นะคะก็จะเป็นประสบการณ์ที่ดีค่ะ ที่จะทำให้หนูสามารถไปต่อยอดในการประกอบอาชีพได้ค่ะ สำหรับห้องสมุดภายในมอนะคะ มีคอมพิวเตอร์ให้ใช้ มีหนังสือ ไม่ว่าจะเป็นหนังสือดิจิทัลหรือหนังสือต่างๆค่ะ แล้วก็ด้านบนนะคะก็จะมีแผนกที่ว่าเป็นห้องดูหนังให้ด้วยค่ะ ก็อยากจะเชิญชวนน้องๆนะคะ มาเรียนที่นี่ค่ะ เพราะว่าที่นี่ครบจบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตลาดหอพัก แล้วก็สถานที่ไม่ว่าจะเป็นห้องสมุดค่ะ มีบริการให้น้องๆค่ะ แล้วก็ตลาดค่ะ ถัดไปอีกไม่กี่กิโลนะคะ ก็เป็นตลาดไนท์บ้านเกาะค่ะ อยากเชิญชวนน้องๆมาได้นะคะ สำหรับน้องๆนะคะที่สนใจคณะของพี่ตอนนี้นะคะ ในฐานะรุ่นพี่พี่ก็เป็นกำลังใจให้น้องๆนะคะ มาเป็นครอบครัวเดียวกันเยอะๆนะ